ช่วงโปรช็อปในสัปดาห์นี้ครับวันนี้รายการ Club 18 ของเรานะครับมีอุปกรณ์ตัวใหม่นะครับของทาง Mizuno Golf นะครับเอาใจแฟนๆ Mizuno กันบ้างนะครับซึ่งวันนี้นะครับจะมีพัตเตอร์ครับที่เห็นอยู่ตรงหน้านี้ครับในรูปนี้นะครับก็จะเป็นพัตเตอร์ที่เรียกได้ว่าเป็น adjustable putter นั่นเองนะครับแต่ adjustable putter พัตเตอร์ที่ปรับได้เป็นอย่างไร เราไปพูดคุยกับผู้บริหารของทาง Mizuno กันดีกว่านะครับเพื่อจะให้ข้อมูลในวันนี้นะครับสวัสดีครับคุณเอครับ
สวัสดีครับ สวัสดีครับ
คุณเอครับคุณเอแนะนำตัวกับท่านผู้ชมนิดนึงครับ
ครับผมอภิพัฒน์อันประเสริฐพรนะครับ ก็เป็น Sales and Operation Mizuno Golf Manager ก็อยู่ภายใต้ของ Mizuno Golf Thailand นะ ครับ
Mizuno Golf Thailand
ปัจจุบันเนี่ยทาง Mizuno Golf Thailand เราเนี่ยเข้ามาดำเนินธุรกิจในส่วนของ ตัว Mizuno Golf ในประเทศไทยนะครับ
ครับ ครับ
แต่ว่าเราก็มีdealer หรือว่าตัวแทนจำหน่ายของเราเนี่ยอยู่ในทั่วประเทศไทยเหมือนเดิมนะครับ
ครับ
ก็ยัง
โอ้ก็เรียกว่ามีอุปกรณ์ให้เลือกกันมากมายสาขาเผื่อๆจะมากขึ้นด้วย
ใช่ครับ
นะครับในเรื่องของการที่บางทีท่านอยากจะไปดูชม demo สินค้าต่างๆ
ใช่ครับ ใช่ครับ
ครับวันนี้เรามาเข้าเรื่องกันเลยนะครับหลักๆเลยก็คือในเรื่องของพัตเตอร์ adjustable putter ตรงนี้คือรุ่นอะไรครับ
ก็ต้องบอกว่าเป็นรุ่นต่อยอดมาจากรุ่น M-Craft เดิมนะครับ ซึ่งปัจจุบันเนี่ยเดิมเราจะมี รุ่น M-Craft ที่เข้ามาเมื่อหลายปีที่แล้วแล้วก็มาเป็นM-Craft
เคยเห็นมันใช่ครับใช่
Omoy
ครับ
ซึ่งเป็นรุ่นที่พัตเตอร์ M-Craft แต่เพิ่มในเรื่องของน้ำหนัก ของตัว blade ให้มีน้ำหนักมากขึ้น
ครับ
ในตัวปัจจุบันตัวล่าสุดนี้จะเป็น M-Craft X
X
ครับผม
เรียกได้ว่าดูหรูหราขึ้น
ครับ
ดูโหดขึ้น X นะอันนี้ตัวนี้มันมีความแตกต่างอย่างไรครับ
ครับ ก็หลักๆเลยยังต้องบอกก่อนว่าในส่วนของตัววัสดุหรือว่าในเรื่องของคอนเซปต์การทำเนี่ยยังคงล้ออยู่กับตัว M-Craft Omoy
ครับ
นะครับก็คือเป็นตัวหัวพัตเตอร์ที่เป็นตัว Forged Mill
ครับ
นะครับแล้วก็ในส่วนของตัว น้ำหนักของหัวเนี่ยก็จะค่อนข้างมีน้ำหนักเยอะนะครับน้ำหนักโดยเฉลี่ยของตัวพัตเตอร์เนี่ยอยู่ที่ประมาณ 360 จนถึงประมาณ 390 ขึ้นอยู่กับการใส่หมุดน้ำหนักหรือว่าการปรับแต่ง
โอ้นี่เนี่ยท่านผู้ชม
นะครับ
ใส่หมุดน้ำหนักนะฮะนี่
แต่ว่าลูกเล่นที่เพิ่มเติมขึ้นมาอย่าง
ครับ ครับ
รอบนี้เนี่ยเดิมเนี่ยเราจะมีพัตเตอร์ที่จะมี3ลักษณะ
ครับ
นะครับเป็นแบบ blade เป็นแบบ mallet เป็นแบบ wing นะครับแต่ว่าในรุ่นปัจจุบันนี้เรามีต้องบอกก่อนตรงลักษณะเนี่ยเรามี3ลักษณะเหมือนเดิมแต่ความแตกต่างเพิ่มขึ้นคือตอนนี้เรามี3แบบก็ต้องบอกว่าแบบแรกเนี่ยจะเป็น
ครับ
square mallet
ครับ
นะครับ square mallet นะครับแล้วก็แบบที่2ก็จะเป็น อันนี้เบอร์ 4แบบที่2จะเป็น
เบอร์4
round mallet เบอร์5นะครับก็เป็นทรงกลมแล้วก็แบบที่โปรอาร์มถือก็คือจะเป็น
เป็นกลมๆหน่อย
แบบ wing mallet นะครับก็เป็นเบอร์6นะครับแต่ว่าความแตกต่างพิเศษเพิ่มเติมก็คือในเรื่องของตัว
เป็นเหมือนปีก
คอ
ครับ
เดิมเนี่ยเราจะมีมาเป็นลักษณะของคอเดียว
ครับ
ในรุ่นทั้งตัว M-Craft หรือว่า M-Craft Omoy แต่ว่าในรุ่นนี้เนี่ย M.craft X ของเราเนี่ยเรามาถึง 3 คอกวาง
โอ้ 3 คอเลยฮะโอ้
เพราะว่าอย่างที่โปรอาร์มทราบลักษณะของการพัตของนักกอล์ฟของเราในมาตรฐาน
ครับ
ปกติก็จะมีการพัต หลักๆประมาณ 3 แบบ
ใช่ครับ
ใช่ไหมครับ
ก็เรียกว่าเป็นมี
ที่เป็น
face balance นะครับคือในเรื่องของการพัตเนี่ยขึ้นตรงลงตรง
ครับผม
นะครับแล้วก็มีพัตตบมากแล้วก็ตบน้อยนั่นเองนะครับก็จะเป็น3แบบซึ่งแต่ละแบบเนี่ย
ใช่ครับ
require นะครับในการที่จะใช้พัตเตอร์เนี่ยแตกต่างกันเพื่อให้ได้ผลงานที่ดีนั่นเองนะครับ
ใช่ ใช่ครับ นั่นแหละครับก็เลยเป็นที่มาว่าทำให้เราเองเนี่ยได้มีตัวของคอขึ้นมา 3 แบบก็จะเป็นแบบคอแบบ slant นะครับ
อันนี้ก่อนนะ อันนี้คือ slant ใช่ไหม
แล้วก็เป็นคอแบบที่เป็น plumber นะครับแล้วก็เป็นแบบที่เป็น bent อันนี้จะเป็นแบบ slant
มีโค้งนิดหน่อย นี่ไงมี 3แบบนะเดี๋ยวจะเห็นนะครับไม่เหมือนกันเลยนะฮะแต่ละอย่างนะฮะเนี่ย
นะครับ มี 3 แบบ นะครับ
นะฮะ
ซึ่งตามลักษณะของตัวคอเนี่ยก็จะเหมาะกับการพัต
ครับ
อย่างที่โปรอาร์มบอกก็คืออยู่ที่
ครับ
stroke การพัตของนักกอล์ฟนะครับ
ครับ ครับ แล้วนอกจากนั้นในเรื่องของคอเนี่ยขอเสริมนิดนึงนะครับในเรื่องของคอเนี่ยมันก็มีผลในเรื่องของการอย่างถ้านักกอล์ฟที่เป็นนักพัตดีๆที่เรียนจากโรงเรียนพัตกอล์ฟโดยเฉพาะเนี่ยมันจะมีในเรื่องของการ
แล้วก็
press forward เพื่อจะพัตเพราะฉะนั้นตัวคอเนี่ยจะมีผลในการทำให้เราสามารถ press forward และ roll ลูกได้ดีนั่นเองนะครับ
ครับผม
ซึ่งอันเนี้ยมันก็อยู่ที่ท่านนักกอล์ฟด้วยว่าท่านนักกอล์ฟหนึ่งคือชอบจดแล้วรู้สึก ถูกใจแบบไหนหนึ่ง
ใช่ครับ
สองพัตแล้วผลงานดีไหมนะฮะแล้วก็ในเรื่องของน้ำหนักที่วันนี้มีบอกว่ามีการปรับ ตุ้มน้ำหนักได้ด้วย
ปรับ ได้ด้วยครับ
นะครับจะช่วยในการเปิดปิดด้วยไหมใช่ครับผมบอกเลยว่าใช่เพราะฉะนั้นตัวนี้บอกเลยว่าสามารถ
ใช่ครับ
ทำให้นักกอล์ฟเนี่ยพัตได้ดีขึ้นอย่างเห็นชัดเจนเพราะมีการปรับได้
ก็คือ ใช่ครับก็คือสามารถที่จะเขาเรียกว่า จากเดิมเนี่ยบางทีเราต้องไปปรับสไตล์การพัตให้เหมาะกับพัตเตอร์แต่ในส่วนของ
ใช่ใช่
M.craft X ของเราเนี่ย ปรับพัตเตอร์ให้เหมาะกับสไตล์การพัตของเรา
อันนี้คือถูกต้องที่สุดครับแต่จะบอกว่านอกจากนั้นนะครับวันนี้ที่คำบอกว่า adjustable เป็นยังไงครับคุณเอมันสามารถทำอะไรได้บ้าง
ครับผม ก็อย่างที่บอกว่าในส่วนของถ้าเราเห็นจากตัวรูปนะครับจากใบทั้ง3แบบ
ครับ
ต้องรบกวนโปรอาร์มยกให้ทางท่านผู้ชมดูว่าใบทั้ง3แบบนี้สามารถถอด แล้วก็
ถอดได้ด้วยเหรอฮะ อ๋อ
เอามาเปลี่ยนได้เพราะฉะนั้นเนี่ยจริงๆถ้าสมมุติว่าเราเลือกคอแบบ slant
ครับ
นะครับแต่ว่าในลักษณะของตัวใบเนี่ยเราไม่ต้องการใบที่เป็น shape
ไม่ชอบแบบนี้
square เราต้องการ shape ที่เป็น wing
วิงอย่างนี้
เพื่อ ใช้เรื่องของตัว MOI เพิ่มนะครับเราก็สามารถที่จะเปลี่ยนได้
โอ้เหรอฮะมันสามารถเอาคอนี้มาใส่กับ
ครับผม ใช่ครับ
หัวนี้ได้ด้วย
แล้วก็ที่สำคัญก็คือมันจะมีตุ้มน้ำหนักซึ่งเราสามารถที่จะตุ้มน้ำหนักเนี่ยของเราจะมี3น้ำหนักก็คือ7กรัม14กรัมแล้วก็21กรัมซึ่งสามารถที่จะปรับเปลี่ยนเพื่อเพิ่มในเรื่องของ toe hang หรือว่าตัว heel เราสามารถปรับเล่น
มันสามารถทำให้ถ้าพูดง่ายสมมุติว่าคนที่พัตแล้วเปิดบ่อยๆเอาตัวหนักมาไว้ด้านบน
ใช่ครับ
มันก็จะช่วยตบมากขึ้นนั่นเองนะครับถ้าให้เข้าใจง่ายๆโอ้สามารถปรับได้ขนาดนั้นเลยเหรอฮะ
ครับผมซึ่งอันนี้ก็จะเป็นตัวเดี๋ยวให้ดูก่อนว่านี่คือตัวนี่ก็คือตัว
อ๋อมีตัวนี้อีก
ก้านอย่างเดียว
ครับ
แล้วเดี๋ยวผมจะลองถอดตัวของตัวใบเนี่ยให้ดูว่าเราจะเปลี่ยนยังไง
สมมติผมชอบแบบนี้
ครับผม
ชอบคอแบบนี้แต่อยากได้หัวนี้
ครับ ครับ
ผมก็ปรับมาใส่นี่ได้ด้วยเลยครับ
ใช่ครับครับ
เดี๋ยวนี้เทคโนโลยีไปไหนกันแล้วเนี่ยน่ากลัวมากปรับได้ขนาดนี้นะครับ
ในชุดเนี่ยก็จะมีตัวหัวสกรู
ครับ
นะครับในเรื่องของการที่จะ
ไข
ไข จริงในการถอดก็ง่ายมากจริงๆผู้หญิงก็ทำได้เพราะว่ามันเราขัน แค่หมุด
ไม่ยากเลย
นะครับแล้วก็
อ๋อตัวนี้มันกลายเป็นตัวล็อกไปเลย
ใช่ครับ
โดยปริยายอ๋อ
แล้วก็เอาใบเนี่ยมาเปลี่ยน
ครับ
นะครับกับ
สมมติมาใส่มาใส่
เปลี่ยนใบเมื่อเราต้องการคอเมื่อกี้
ใส่กับคอนี้สมมติชอบคอตัวนี้
ที่เป็นคอแบบนี้เราก็แค่ใส่ เข้าไปแล้วก็
แล้วก็นี่มาขันใส่เลย
ใช่ครับแค่นี้แล้วก็ขันกลับไปให้ครับผม
แค่นั้นเอง โอ้ง่ายมากเลย
แล้วก็ขันให้มันแน่นก็สามารถที่จะไปใช้พัดได้แหละ
ครับ
นะครับเพราะนั้นเนี่ยก็คือง่ายมากอย่างที่บอกว่า
อุ้ยเดี๋ยวนี้ง่ายจังเลย
เราสามารถที่จะปรับในเรื่องของตัวน้ำหนักหรือว่าทำในเรื่องของ
เลือกสิ่งที่เราชอบที่สุด
ใช่ครับให้เหมาะกับเรา
ครับโอ้เนี่ยเห็นไหมท่านผู้ชมง่ายมากเลยนะฮะ เป็นวิธีที่แบบว่าเดี๋ยวนี้ โลกเขาไปถึงไหนกันแล้ว <laughs> อันนี้ผมไม่เคยเห็นเลยนะบอกตรงว่ามันดูแล้วแบบดูดีอ่ะ
ครับ
นี่แสดงว่าถ้าท่านผู้ชมที่แบบสมมตินะ วันนี้พัดเปิดวันนี้พัดปิดซื้อไป3หัวเลย3คอก็สามารถปรับได้
ใช่ครับ
9แบบ
ใช่9แบบ
โอ้โห แล้วความยาวของคุณเอหมายความว่าความยาวเราก็มี
ความยาว
ให้เลือกไหมฮะ
ความยาวมีความยาวเดียว
เอาความยาวเดียว
ใช่ครับ
ก็แสดงว่าสมมติอยากจับสั้นก็อาจจะต้องอันนี้จับนั่นเอาหน่อยอ๋อเข้าใจแล้วทำมาแบบความยาวเนี่ยก็คือ3
ใช่ครับ
standard ที่ 30 34ก็มี
34 แล้วเราดูจากกริปก็คือตัวนี้มันก็จะค่อนข้างที่จะ ใหญ่กระชับมือ นะครับ
คือผมว่าจากวัสดุเนี่ยดูพรีเมียมมาก
ครับ
แล้วสีเนี่ยออกเป็นเหมือนดำแบบดำมีความด้านๆนิดๆดูแบบดูดุๆอ่ะ
เป็นดำ กันเมทัล ครับ
ดูแล้วมันแบบได้เรื่อยๆอ่ะตัวนี้เนี่ยก็สามารถที่จะแบบไปทำนะครับเหมือนไป fitting ได้เลย
ใช่
ทีนี้ทุกสาขาจะมีอย่างนี้ไหมครับคุณเอหรือต้องเป็นร้านที่เป็น
มีครับ
shop ใหญ่ๆครับ
ก็จริงๆก็มีทุกสาขาเราก็สามารถที่จะไปลองได้นะครับทุกสาขาก็คืออย่างที่บอกว่าทั้งในช็อปของเราเองนะครับของ
อืม ครับ
Mizuno Golf Thailand ที่เมกะบางนาหรือว่าร้านค้าในเคาน์เตอร์
ครับ
ในห้างต่างๆชั้นนำมาก็เป็นของ
อ๋อ
dealer ของเราก็สามารถเข้าไปลองได้เช่นกัน
ครับ ครับท่านผู้ชมครับเพื่อให้เห็นภาพมากขึ้นวันนี้ผมจะเป็นหุ่นทดลองให้นะครับเดี๋ยวคุณเอจะเป็น fitter ให้ผมนะครับ
<laughs> ได้เลยครับ
จะได้ลองว่าที่บอกว่าทำแล้วแบบผมชอบอันไหนผมจะลองเลือกจริงๆเลยแล้วก็ลองพัตดูจริงๆด้วย
ครับ
นะครับไปลองพัตกันดูครับว่าสิ่งที่เราประกอบขึ้นมานะครับ adjustable putter ตัวนี้
มันช่วย
จะช่วยในการพัตอย่างไร ครับก็เดี๋ยวผมจะเลือกเป็นตัวนี้ก่อนนะครับ
อันนี้ก็คือปกติโปรอาร์มใช้
คล้ายๆแบบนี้ใช่ทรงอย่างนี้ครับ
เป็นทรงนี้อยู่ ประมาณนี้อยู่
คือเหมือนเป็น half half อย่างเงี้ยฮะ
ครับผมแล้วก็เป็นคอแบบประมาณเบน
ใช่ครับประมาณเบนนิดนึงฮะ
ครับผม
เดี๋ยวเราลองพัตดูก่อนนะฮะแต่นี้เป็นของรุ่นใหม่นะครับ M.Craft X โอ้โห นี่อันนี้เคยชิน <laughs> นี่เคยชิน
ครับผม
นะครับก็เลยพัตค่อนข้างง่ายทีนี้วันนี้ผมรู้สึกผมอยากตามเทรนด์
ครับ
เห็นนักกอล์ฟระดับโลกหลายคนใช้ตัวนี้ครับคุณเอ
ที่เป็นใบแบบวิงนะครับ
วิงใช่ไหมฮะ ใช่ผมอยากลองว่าผมรู้สึกว่าตัวนี้มันน่าจะช่วยในการ
เป็น เบอร์6
roll ลูกดีขึ้นไหมครับคุณเอ
ใช่ครับเพราะว่าแน่นอนเพราะว่าในส่วนของตัวน้ำหนักก็จะมากขึ้น
อ๋อ MI มากขึ้น
MOI มากขึ้น นะครับ
โอเคครับเดี๋ยวเราลองดู
แล้วก็ จะใช้กับตัวค
อยากได้คอเดิมครับเพราะรู้สึกคอเดิมเนี่ยจดแล้วเป็นมิตรนะครับ
อเดิม
<laughs> มิจฉาชีพไม่ใช่ <laughs> เป็นมิตรทำให้เรารู้สึกว่าดูแล้วเราสบายตานะครับท่านผู้ชมต้องเลือกตัวที่มันรู้สึกว่าสบายตา
คอเดิมอาจจะต้องเปลี่ยนตัวนี้ ครับผม แล้วก็ตัวน้ำหนัก
อาจจะลองเบากว่านี้ดูอันนี้ในตัวนี้เป็น21หนักไปนิดนึง
เพราะนี้เราใส่ ครับผม
อยากลอง 14
เดี๋ยว 14
โอ้โหนี่ เจ๋งอะท่านผู้ชมดูดิได้ลองทุกอย่างเลยเรียกได้ว่าแบบ custom made อะแบบเจ๋งมาก โอเคได้แล้ว สเปคผมนะครับก็คือในเรื่องของคอเป็นแบบคอเดิมนะครับคอ
คอเบน
เบนนะครับคอเบนแล้วก็ในเรื่องของหัวเนี่ยเป็นตัว wing ฮะ
wing ครับเปลี่ยนจากเดิมเบอร์5ที่เป็นตัวแบบ round mallet นะครับไปเป็น
ครับ
wing mallet นะครับ
นี่เปลี่ยนเป็นตัวนี้นะครับแล้วก็ในเรื่องของน้ำหนัก
ก็ลดน้ำหนักลง
ผมเอาน้ำหนักเท่ากันอยู่นะนี่ยังไม่พูดถึงการพัตเปิดปิดนะยังสามารถ adjust ได้อีกนะครับ
อันนี้ลดน้ำหนักลงด้วยเพราะเมื่อสักครู่เนี่ยเราใช้เป็นคู่21
ลดน้ำหนักลงด้วย ใช่
ตอนนี้เราใช้เป็นคู่14กรัม
ใช่เบาลงเพราะผมรู้สึกว่า บางครั้งรู้สึกหนักๆไป
ครับ
เลยอยากลองดูว่าถ้าเราเบาลงบางทีท่านผู้ชมได้ลอง fitting นะว่าบางทีพัตเตอร์เบาลงแล้วพัตดีขึ้นไหมด้วยนะครับอันนี้เราลองดูนะ
ครับผม
ง่ายมากเลยอ่ะพัตแบบ รู้สึกว่าเบาลงรู้สึกว่ากลายเป็นสบายแล้วผมรู้สึกว่าตัวนี้ก็จดง่าย คุณเออย่างเงี้ยมันเปิดไปนิดนึง
ครับ
เราลองปรับน้ำหนักอีกนิดนึงได้ไหมครับเป็น21ได้ไหมครับ
เราเปลี่ยน
แสดงว่าผมพัตเตอร์ผมรู้สึกว่ามันหน้ามันเปิดครับลูกมันเลี้ยวออกทางขวานิดนึง
ครับผมเราก็จะเปลี่ยน
เราเลยต้องลอง adjust ดูว่าถ้าให้ตรงหัวมันน่ะหนักขึ้นมันจะช่วยตบนิดนึง
หนักขึ้น เดี๋ยวฝากความถือ21 กรัมไว้หน่อย
เนี่ยเห็นไหมอันนี้ ได้ครับได้ครับ
เราก็จะเปลี่ยนแค่ตัวเดียว
เปลี่ยนอันเดียว ใช่ครับ
โอเคครับ
เอาละ นี่เห็นไหมอันนี้ก็มาเป็นของผมนะฮะอันใหม่นะครับตอนนี้
เปลี่ยนหมุด
เปลี่ยนตุ้มนะครับเป็น21
ที่ตัวส่วนของตัวโทจะเป็น 21ส่วนฮิวจะเหลือแค่14
ใช่ครับ 14เพราะฉะนั้นตอนนี้ในตามหลักแล้วจะช่วยในเรื่องของการพัตแล้วช่วยตบกลับมาง่ายขึ้นนะครับ
ครับ
ชัดเจน
ครับผม
อันนี้พัตต์แล้วรู้เลยว่ามันมีความ firm ขึ้นเลยฮะรู้สึกว่า แสดงว่าผมอะต้องให้รู้สึกว่าหัวหนักขึ้นมานิดนึง
เพราะว่าจริงๆต้องบอกว่าโดยเดิมเนี่ยโปรอาร์มอาจจะเป็นคนที่เปิดปิดเร็ว
ใช่ใช่ใช่พอตัวนี้มาช่วยปุ๊บ
นะครับ พอเมื่อกี้เราใช้พอเปลี่ยนมาตอนแรกอาจจะพัตได้ในระดับหนึ่งแต่ว่าอาจจะมีการออกเพราะว่าเราปิดหน้าไม้ไม่ทัน
โอ้โหรู้เลย ใช่ ใช่ครับใช่ไปขวา
แต่พอใส่น้ำหนัก
หุ่นนั้นผมรู้สึก firm ขึ้นมา
ครับ
ทันทีเลยเพราะว่าตอนแรกพัตต์อ่ะมันยังมีความเบาๆโหวงเหวงเพราะผมเคยเมื่อกี้อันเมื่อกี้เป็น21หมด
ใช่ครับ
แต่พออันเนี้ยน้ำหนัก total weight เบาลงแต่ว่าตรงหัวมันพัตต์แล้วมันรู้สึกโอเคขึ้นแจ๋วมากครับชอบมากเลยครับ
ครับโปรอาร์มเป็นไงบ้างครับหลังจากที่เราลองได้ fitting แล้วตอนนี้ได้พัตเตอร์ที่ถูกใจเลยใช่ไหม
โหถูกใจมากฮะ
ครับผม
บอกเลยว่ามันให้ความรู้สึกเหมือนแบบ เราได้เลือกในสิ่งที่เราชอบที่สุดด้วยนะครับแล้วก็ มันหน้าตาดีด้วยอ่ะคือ
อย่างที่บอกด้วยว่า
ทำมาแล้วสวยด้วย
มันเป็นการปรับให้เข้ากับตัวเรา <laughs>
ใช่ แล้วแบบคืออ่ะท่านผู้ชมดูนะหยิบมามันหล่อมันดำๆเท่ๆแบบมันแมนหน่อยแต่ผู้หญิงก็ได้นะผู้หญิงก็เท่ๆได้นะคือทำให้เราสามารถรู้สึกว่า
ใช่ครับ
ในจุดที่เรารู้สึกว่าเราชอบอ่ะแล้วเรามาสามารถพัตต์ได้ดีขึ้นอ่ะ
ครับ
ในเรื่องของหมุดน้ำหนักที่เราปรับด้วยเนี่ย
ครับ
มันใช่เลยเพราะว่าผมมันก็มีปัญหาในการพัตต์เปิดเหมือนกันพอใช้ตุ้มน้ำหนักเนี่ยอุ้ยมีผล
ใช่ครับ
นะฮะก็ในเรื่องนี้ผมบอกเลยว่า มันแปลกใหม่ดีและทำให้เรารู้สึกว่า พัตเตอร์มีอะไรมากกว่าที่เราเคยเห็นละ
ใช่ครับ
นะฮะมันมีนวัตกรรมมันมีเทคโนโลยีที่สามารถช่วยทำให้เราพัตต์ได้ดีขึ้นแล้วก็สนุกไปกับมัน
ใช่ครับ
นี้ต้องซื้อเก็บสัก3หัวแล้วก็เอาคอที่เราชอบเนี่ย
<laughs> อีกสัก 3อัน
สลับไปสลับมา <laughs> รวย <laughs> นะครับก็ไงท่านผู้ชมนะครับที่สนใจบอกเลยว่า Adjustable Putter ตัวนี้นะของ Mizuno นะครับ M.Craft X นะครับก็เป็นอีกตัวหนึ่งที่บอกเลยว่าน่าสนใจมากนะครับแล้วก็ผมเชื่อว่าจะทำให้การพัตติ้งของคุณดีขึ้นและสนุกมากขึ้นแน่ๆนะครับแล้วก็หล่อจริงๆนะครับแต่ก่อนอื่นนะครับก่อนที่เราจะจากกันไปในวันนี้เห็นคุณเอว่าจะมีอะไรฝากท่านผู้ชมนิดนึงครับ
ครับผม ดีขึ้น ใช่ครับ ก็ต้องบอกว่าต้องฝากติดตามกับกิจกรรมดีๆเกี่ยวกับตัว Putter M.Craft X ของเรานะครับซึ่งเดี๋ยวก็จะมี
ครับ
ข่าวออกมาเกี่ยวกับกิจกรรมซึ่งต้องอุบนิดนึงว่า เป็นกิจกรรมพิเศษ challenge เหมือน challenge
รู้คำว่า challenge เดี๋ยวนะของรางวัลมีไหม
มีแน่นอนครับ
งั้นคุณเองพอแง้มของรางวัลได้ไหมครับว่าของรางวัลที่จะมี challenge นี่คือทำอะไรครับได้อะไรบ้าง
โอ้ ก็ต้องบอกว่าวันนี้เรามาเกี่ยวกับ M.Craft X Putter นะครับก็ของรางวัลก็คงต้องเป็นตัวนี้แล้วละครับ M Craft X Putter
ครับ โอ้ยเหรอฮะ ตัวนี้เลยฮะ
ใช่ครับ
แล้วให้ยังไงให้เขาเลือกยังไงบ้างคุณเอ
ก็อาจจะเป็นสามารถที่จะไปปรับให้เหมาะกับของเขาได้เลยว่า
โอ้
เขาจะใช้ก้านแบบไหน ตัว blade แบบไหน
ครับ
นะครับสามารถที่จะเลือกเป็นของรางวัลได้เลย
อ๋อเรียกได้ว่าคนที่ชนะกิจกรรม
มาทำ fitting พัตเตอร์
มาทำ fitting ฟรี
ใช่ครับแล้วก็ได้รับพัตเตอร์
ฟรีไปเลย
ฟรีไปเลยครับ
โอ้ยมูลค่าไม่บอกไปติดตามเอาเองนะครับ
ติดตามกิจกรรมได้ครับ
ยังไงก็ตามนะครับทางรายการของเรานะครับก็จะช่วยในการเรียกได้ว่าส่งข้อมูลข่าวสารนะครับในเรื่องของการจัดกิจกรรม
ครับผม
ในเรื่องของ Putter M.Craft X ตัวนี้
แล้วก
นะครับ
็
ติดตามได้เลย
ทิ้งท้ายว่าจริงๆไม่หมดแค่นี้นะครับจริงๆในปีนี้เนี่ยเรายังมีสินค้ารุ่นใหม่ๆของ Mizuno ที่ทยอยออกมา
เอาแล
สามารถ้ติดตามข่าวสารได้ที่ช่องของทาง
ว
โปรอาร์ม เองด้วยนะครับแล้วก็ในช่องทางของ
ใช่ครับ
Mizuno Golf Thailand นะครับ
นะครับทางรายการของเราก็จะช่วยโปรโมทนะครับในเรื่องของกิจกรรม Mizuno นะครับยาวถึงปลายปีเลย
ใช่ครับ
นะครับเห็นว่าคุณเอบอกว่าโหสินค้ามาเยอะจริงๆแล้วก็ทำให้นักกอล์ฟมีตัวเลือกในการเล่นกอล์ฟมากยิ่งขึ้นนั่นเองนะครับวันนี้ต้องขอบคุณคุณเอมากนะครับที่มาให้ข้อมูลของ
ใช่ครับ
M.Craft X Putter ดีๆ Adjustable Putter ตัวนี้นะครับที่เชื่อว่านะครับทำให้นักกอล์ฟเล่นกอล์ฟได้ดีขึ้นสนุกมากขึ้นแน่นอนครับขอบคุณมากครับคุณเอครับ
สวัสดีครับ